สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมไปได้เครื่องวัด อุณหภูมิมานะครับผมก็เดี๋ยวมาแกะแล้วก็ทดสอบใช้งานกันนะครับผม
OHMSHOWstudio.
คู่มือมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นอินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์ ระยะการใช้งานคู่มือก็จะมีบอกวิธีการใช้งานต่างๆครับท่าน warning นั่นเองแล้วก็ distance นะครับ to spot size ใช้ถ่าน 3A นะครับก็มีวิธีบอกอะไรต่างๆก็เดี๋ยวผมย่อยศึกษารายละเอียดแป๊บนึงนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาย่อยให้ฟังนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆไม่มีถ่านแถมมาให้นะทุกคนต้องไปหาซื้อถ่านเองนะครับเหมือนรู้เลยผมก็เพิ่งจะซื้อถ่านชาร์จมาใหม่นะครับเป็น 3A ด้วยนะตัวนี้เป็นที่กดที่ยิงนะครับหน้าตาเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับกดไม่ได้กดแรงนะกดนิดเดียวนะครับกดแก๊กๆนิดเดียวแค่นี้นะครับ นี้จะมีเป็นเลเซอร์มีอินฟราเรดนะครับ หน้าจอแสดงผลทางด้านนี้นี่นะครับวัดได้ ตั้งแต่ลบนะครับ-50 องศาจนถึง600สูงสุดนะครับ600 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาแกะดูนะครับใส่ถ่านก็ถ่านเป็น ตัว 3A นะครับ2ก้อนนะครับผมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีพอใส่เข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ลองกดดูได้เลยนะครับมันไม่ได้มีสวิตช์ on off อะไรนะครับพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยนะครับสมมติผมถ่าย เนี่ยผมยิงมือเนี่ยเห็นไหมครับ29เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีอยู่3ปุ่มตรงนี้เห็นไหมปุ่มแรกนะครับปุ่มแรกจะเป็นปุ่มบอกว่า ให้ตัวเลเซอร์ทำงานนะครับนี่มาเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นแบบนี้นะครับเป็นรูปอันนี้ขึ้นไงให้บอกเป็นปุ่มแรกนี่นะครับบอกว่าให้เลเซอร์ทำงานนะครับปุ่มบอกว่าเพื่อให้เลเซอร์ทำงานเพราะเวลาเรายิงไปเนี่ยปุ๊บมันจะเห็นเป็นจุดแดงๆขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดตรงนี้มันจะไม่มีจุดแดงๆเนี่ยถ้าผมปิดไปนะ โอเคนะครับถ้าผมปิดนะครับผมปิดปุ๊บไปไม่มีไอคอนขึ้นแล้วนะเวลาเรายิงไปเนี่ยจะไม่มีไอตัวนั่นขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับตัวของเลเซอร์จะไม่ขึ้นนะพอเรากดใหม่นะครับ กดปุ๊บมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วพอเรากดไปปุ๊บจะขึ้นมาแล้วนะจะเป็นจุดอย่างนี้นะครับ ทีนี้อีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น ตัวของไฟหน้าจอนั่นเองนะครับพอเรากดไปปุ๊บมาไฟหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวพร้อมกับมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ เวลาปิดนะปุ๊บ เวลากดอีกทีหนึ่งก็เปิดนะมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเห็นไหมว่าตัวไฟ LED นะครับทำงานไฟของหน้าจอนะครับ ทำงานนะครับ แล้วอันล่างปุ่มล่างก็ได้เป็นหน่วยนะครับ บอกว่าเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ นี่มาเนี่ยเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะเช็คดูได้ด้วยนะครับกับเป็นองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเปิดทั้งเลเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดตัวของ หน้าจอด้วยเพื่อจะได้เห็นชัดๆกันนะครับเนี่ยพวกผมเนี่ยก็วัดเช็คเนี่ยอันนี้หลังมือผมนะขึ้น 28นะทีนี้หน้าทางหน้ามือตรงนี้นะครับ ขึ้น 31 นะครับ ยิงพื้นดูนะครับ เราไม่ต้องกดนิดเดียวพอนะกดแบบ1วินะครับ เพื่อให้มันเช็คดูครับผมเตรียมน้ำแข็งมานะครับเตรียมน้ำแข็งมานี่น้ำเย็นๆเลยนะครับ กดเข้าไปดูนี่-4นะครับ-4เห็นไหม นะครับปิดเลเซอร์ปิดเลเซอร์วัดดูก็ได้นะครับ นี่นะขึ้นนะครับเปิดเลเซอร์ยิงเข้าไป ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับมาใช้งานง่ายดีนะครับไม่มีอะไรในส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันคือในเรื่องของระยะในการวัดนะครับเขาจะมีอัตราส่วนบอกอยู่นะถ้าเกิดเราดูตามคู่มือนะครับ ถ้าดูตามคู่มือตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่านะครับ distance to spot size ระยะห่างของการวัดเนี่ยนะครับมีผลต่อ spot size หรือว่า target surface นะครับพื้นผิวในการวัดเป้าหมายของพื้นผิวในการวัดนั่นเองนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับก็จะมีผลอยู่ที่ประมาณ distance to spot size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 ต่อ 1 นะครับ 12 ต่อ 1 ก็คือสมมุติว่าระยะแรกนี้เลยนะระยะแรกนี้นะครับก็คือสมมติว่า 300 มิลนะครับหรือว่า 12 นิ้วนะครับ ก็คือ spot size จะอยู่ที่ 38 มิลก็คือระยะที่วัดนะครับระยะtarget เป้าหมายในการวัดนะครับของพื้นผิวนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นหน่วยเป็นนิ้วเนี่ยก็ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับหรือว่าไกลสุดเนี่ย ประมาณ 1,500 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 1.5 เมตรนั่นเองนะครับตัว spot size target ของการวัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 132 มิลนะครับหรือว่าประมาณ 10 ถึงประมาณ 10 เซนเลยทีเดียวนะครับคือมันจะกว้างมากเพราะฉะนั้นหมายความว่าความแม่นยำนะครับในการวัดพื้นที่เฉพาะจุดเล็กๆถ้าเราต้องการจะวัดเล็กๆเนี่ยมันจะอาจจะไม่แม่นยำเท่าไหร่ถ้าโฟกัสแบบโฟกัสต้องการโฟกัสพื้นที่จริงๆก็ต้องวัดอย่าให้เกิน 1.5 เมตรนะครับวัดระยะใกล้ๆพอนะครับ ดูอย่างดูไม้บรรทัดตรงนี้นะครับอย่าง ระยะแรกเนี่ยเขาบอกว่า 12 นิ้วนะครับประมาณ 30 เซนหรือว่า 300 มิลนะครับก็คือประมาณนี้เห็นไหมนี่นะครับ นี่ 12 เซนนะครับอยู่ที่ประมาณนี้30นะครับ เพราะฉะนั้นตัว spot size เขาจะอยู่ที่ 38 มิล เนี่ยบอก 38 มิลก็คือประมาณนี้เกือบ4 เซนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นนิ้วก็หน่วย spot size นะครับอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ คือประมาณนี้มาระยะทางก็คือเป็นคร่าวๆนะครับใกล้ๆเคียงกันนั่นเองนะครับก็มาเทียบไปดูนะครับอัตราส่วนระยะทางในการวัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวัดเขาวัดกันใกล้ๆอย่างนี้แหละนะครับเขาไม่ได้ไปวัดอะไรไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเข้าไปในพื้นที่ต้องการที่เราต้องการวัดจริงๆพื้นผิวหรือว่าวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับควรเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับเนี่ยก็คือมัน ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับมันไม่เหมือนกับผมเห็นตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะไอ้รุ่นพวกนี้โหวัดกัน วัดเท่าไหร่ก็ได้ไม่เกิน37นะเหมือนตอนที่เขาเอามาวัดค่ายคนอะไรแบบนี้นะครับแต่คือตอนนี้มันก็หมดรุ่นยุคตรงนั้นไปแล้วตอนนี้มันเป็นเนี่ยมันจะมีช่องไว้ครับเป็นนี้เป็นอินฟราเรดนะครับยิงออกไปนะครับตรงนี้จะเป็นเลเซอร์ที่เอาไว้ วัดแสงเลเซอร์ที่ออกมานะตรงนี้เป็นอินฟราเรดช่องอินฟราเรดออกไปนะครับตรงนี้เป็นที่กดนะครับ trigger เนี่ยกดทีเดียวนะครับกด1วินะครับแล้วก็ปล่อยนะครับเนี่ยแต่ว่าน้ำแข็งให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหม-3 -4อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับวัดอุณหภูมิของร่างกายคนเราก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ช่วงนี้หน้าร้อนอากาศร้อนมากเลยนะครับ โอเคราคากำลังดีประมาณอยู่ที่ประมาณ200นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ200แต่ผมว่าคิดว่ามันคุณภาพมันดีหน่อยถูกไหมผมว่า200เนี่ยกำลังสวยกำลังดีนะครับคุณภาพใช้งานได้เปิดไฟแสงสว่างได้นะครับใช้ให้เลเซอร์ได้นะครับคำว่าโฮเนี่ยนะครับ คำว่าโฮอะไรที่มันขึ้นมาก็คือมันจะค้างในเรื่องของมันจะค้างตัวอุณหภูมิให้เราเอาไว้ดูนะครับมันจะขึ้นโฮเฉยๆนะไม่ต้องว่าเอ๊ะบางคนบอกโฮคืออะไรนะก็คือมันจะโฮไอตัวอุณหภูมิไว้ค้างเอาไว้ให้เราดูนะครับถ้าเรากดปุ๊บมันก็สแกนนะครับแล้วก็ค้างตัวนี้ให้ดูนะภูมิใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับราคากำลังดีนะครับก็ใครทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีฟิกความมีความจำเป็นที่ต้องวัดอุณหภูมิอะไรสักอย่างอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับซื้อติดเอาไว้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนราคาไม่แพงนะครับใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ